สวัสดีครับ กับยินดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง เอ ที Car Sale นะครับ มีน้องคนหนึ่งครับ ถามผมมาว่าอยากได้ Mazda สักคันเอาไว้ขับในเมืองนะครับ ไปทำงานไปเที่ยวไปรับสาวอะไรอย่างนี้ มีไหม ผมตอบเลยว่ามีและคุณภาพด้วยนะครับ มาพบกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Skyactiv จี เอ็กซ์ Later ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ บอกเลยว่าคุณภาพดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะมาดูใกล้ๆมาผมจะโชว์เลยคันนี้สีดำทั้งคันนะครับแล้วข้างหน้าเป็นสีดำนะครับสีดำเป็นโนนะครับนะครับกันชนหน้าปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่นี้เขาไปติดสติกเกอร์มาให้เป็นสีดำรวมถึงโลโก้นี่ด้วยนะครับมาดูล้อมาล้อแม็กอลลอยสิบห้านิ้วเป็นไงโอ้โหสวยงามกิฟนะครับมาดูนี่ครับแต่ว่าดูเป็นรุ่นท็อปดูไงนี่ shark fin นะครับครีบฉลามอย่างนี้อ๋อเฟี้ยวไหมเฟี้ยวเฟี้ยวมาดูด้านหลังนะครับอ่าโลโก้แล้วว่าติดสติกเกอร์มานะครับ Skyactiv G นะครับท่อนะโครเมียมนะครับเป็นไงอ่าเดิมๆใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วราคาเปิดตัวเท่าไหร่ครับหกแสนเก้าหมื่น หกแสนเก้าหมื่น นะครับรถไม่ถึงปีนะครับมาเป็นคันนี้เหลือเท่าไหร่ครับเราขายเท่าไหร่ เอ พี ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นไปดูภายในกันดีกว่ากุญแจนะครับการเข้ารถนั้นง่ายดายมาก keyless นะครับอ่าเป็นไงมีกุญแจก็เปิดได้สบายๆแบบนี้นะครับมาดูเลยภายในมาขออนุญาตย้ายนิดนึงนะครับ location อาจจะจำนิดนึงเพราะว่าร้อนครับไม่ไหวจริงๆอ่ามาดูภายในกันนะครับภายในเนี่ยมาด้า โอ้โหทุกคน กลิ่นยังใหม่อยู่เลยกลิ่นนี่เหมือนรถรถป้ายแดงอ่ะโอ้โหพูดจริงโอ้โหถ้ามีแบบเทคโนโลยีส่งกลิ่นเนี่ยอยากให้ผู้ชมได้รับรู้มากอ่ะครับภายในครับพวงมาลัยนี่เป็นไงการควบคุมอะไรต่างๆครบเลยครับลดเสียงนู่นนี่แท็กรับโทรศัพท์อะไรนี้อ่ามี cruise control ด้วยเป็นไงคันนี้สุดยอดไหมสุดยอดนะครับสิ่งที่สำคัญที่ให้มาระหว่างรุ่นท็อปกับรองท็อปก็คือมี paddle shift อย่างนี้นะครับอ่าเวลาเราจะเร่งแซงอะไรโหหายห่วงจริงๆนะครับปีจอขนาดเจ็ดนิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เนาะมีอะไรมีที่ชาร์จนะครับรองรับ ยู เอส บี นะครับนี่นะ ภายในอ่าเป็นสีดำนะครับนี่เป็นสีดำหนังอย่างนี้เลยนะ ได้ระบบเกียร์ ต่างๆนี่ นี่เลยครับเป็นดีไซน์เฉพาะ Mazda เลยเนี่ยใครเห็นก็รู้โหถ่ายรูปลง ไอ จี โหรู้เลยว่าขับ Mazda นะครับผมถือว่า feeling การนั่งเป็นไงสำหรับคนที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอย่างผมบอกเลยว่าดีไซน์มาได้ดีมากเนี่ยขาไม่ติดอะไรไม่ติดวิสัยทัศน์เนี่ยผมว่าน่าจะดีมากตอนขับขี่น่าจะดีเลยนะครับหัวเป็นไงมี headroom อยู่นิดนึงถามว่าคนตัวสูงๆขับได้ไหมคันนี้บอกเลยว่าได้ไม่มีปัญหานะครับก็จบแล้วครับสำหรับภายในนะครับก็ทนไม่ไหวแล้วที่จะลองไปขับอ่ะทุกคนทนไม่ไหวแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปซิ่งกันก่อนที่เราจะไปขับนะครับ <laughs> อย่างแรกเลยคือต้องเติมน้ำมันนะครับ ในเรื่องถามว่าประหยัดน้ำมันไหมเขาเคลมมาว่า ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมไม่มั่นใจเรื่องตัวเลขแต่น่าจะประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร การเข้าโค้งเนี่ยผมพูดเลยว่า นุ่มนุ่มนวลมากนะ ดูดิ โอ้โห นุ่มนวลอะ GoPro นี่ไปแล้ว <laughs> น้องคนนั้นที่ถามผมนะน้องน้องแท็บอะนะ พี่ตอบเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะหนึ่งด้วยเรื่องราคา แล้วก็รถคันนี้เหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะกับ ทุกวัยเลย คนที่ใช้รถในเมืองอะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นผู้หญิง นักศึกษาจบใหม่พ่อแม่อยากจะออกรถให้สักคัน คันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Mazda แบบคร่าวๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ในช่อง เอ ที Car Sale ของเรานะครับ เราจะทิ้ง contact ไว้ด้านล่างตรงนี้ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ใช้แล้วคุณภาพนะครับ บอกเลยว่า เอ ที Car Sale มีให้พร้อมเรามีบริการ ตอบแชท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ
Three, two, one.
เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมชอบสำหรับ Mazda ตัวนี้ก็คือที่เขาเป็นเรื่องของ รถเบนซินนะ อัตราเร่งเขาสุดมากเนี่ยผมกด kick down ไปนิดเดียวนี่พุ่งเลยนะโอ้โหติดเบาะเลยโอ้ยติดเบาะติดเบาะโอ้ยขี้ติดไอ้ขี้ยพลโอ้
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอายังยังโอ้ โอ้เย้อู้เย้อู้มามามาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว Three, two, one. อ่ะ อ่ะอ้าวอ้าว บีดบีดจะจบแล้วบีดจะยังไม่ทันร้องเลย